เอาละครับผมวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีสวีดันก่อนนะฮะวันนี้เราอยู่กับรายการ NMT Gamer เช่นเคยนะฮะวันนี้จะมารีวิวปลั๊กอิน Supply Site นะครับผมโอเคเป็นปลั๊กอินแบบแจกของฟรีนะครับตามเซิร์ฟแนวสร้างบ้านอะไรประมาณนี้นะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเป็นหน้าปลั๊กอินกันก่อนเลยในกันนะครับเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม Bukkit นะฮะ Supply Site นะครับผมก็ Command หรือว่า Permission เนี่ย ก็มีอยู่นะมีแต่ว่าส่วนมากจะเป็นของ OP นะผมก็ไม่ต้องใช้นะตรงนี้ไม่ต้องใช้นะครับก็ให้เราโหลดมาเลยอย่างแรกกดไปที่ไฟล์นะครับผมเราไปดูกันก่อนนะครับ ไฟล์นะผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวของ 1.7.2 นะก็อันแรกเลยเห็นไหมเนี่ย 1.7.2 ครับโอ้คนโหลดแสนกว่านะเราจะลองกดเข้าไปดูนะว่ามันสามารถ support กับเวอร์ชันอะไรได้มั่งนะฮะก็นี่ครับ support กับเวอร์ชัน1.7.2 แล้วก็ 1.5.2 นะแล้วก็ 1.7. นี่ 1.4.7 พูดผิดก็กดโหลดตรงนี้เลยนะผมเอ้ยแป๊บนึงการีนาเด้งโอเคออกก่อนโอเคนะพอเรากดโหลดเสร็จแล้วนะเราก็จะได้อย่างนี้มานะผมนี่ Supply Site นะครับก็ให้เราทำการ ลากแม่งเข้าไปใน ปลั๊กอินเลยนะผม โอเค หรือว่าเราจะ cut ก็ได้นะ cut ไป โป๊ะอันนี้มันทับมาไฟล์มันทับ ถ้ามีเสียงอะไรต้องขออภัยแล้วกันนะฮะโอ้โห แป๊บนึง แล้วก็ให้เราทำการรันเซิร์ฟหนึ่งครั้งนะครับผม โอเครอนะฮะรอสักครู่ รอจนกว่าจะรันเซิร์ฟเสร็จนะฮะ ก็ที่ห่างหายกันไปนานไม่ใช่อะไรผมไม่ว่างนะฮะยุ่งทำเซิร์ฟ แนว WarZ อยู่ผมกำลังทำ spawn ใหม่ก็เลยไม่ว่างเท่าไหร่นะผมก็อยากเล่นเดี๋ยวผมบอกแล้วกัน IP อะไรนะครับผม โอเค ก็พอเสร็จแล้วนะครับกดไปที่ปลั๊กอินนะผมแล้วก็จะขึ้นนี่มานะครับ Supply Site นะผมนี่ก็จะมีตามนี้นะผม config kit แล้วก็อะไรมากมายผมก็ เดี๋ยวเราเข้าในเกมเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยดีกว่าครับผมโอเคพอเราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ให้เราเนี่ยเข้าเซิร์ฟของเราเลยนะผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมมาบอกเซิร์ฟของผมก่อนก็คือเซิร์ฟนี้นะฮะ MC Minigun นะผมตอนนี้กำลังเนี่ย IP ก็กำลังสร้าง spawn ใหม่อยู่นะผมตอนนี้อาจจะคนน้อยนะรอสัก 4-5 โมงแล้วก็ประมาณ 30-40 คนก็มาเล่นกันได้ผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าก็กดไปที่ MC Test เลยผมอันนี้เป็น เข้ามาก็เจออันเก่าเลยนะผมอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เราจะไปรีวิวที่อื่นกันนะผม โดยอย่างแรกนะฮะเราทำการที่แจกของแล้วเราต้องมีป้ายนะครับผมกับของตกแต่งนะครับก็ เราจะเอาเป็นส่วนตรงนี้นะครับ ลบไปไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า ตรงนี้แล้วกันนะผม ก็เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นแบบเป็นไม้ไว้สำหรับ ทำที่แจกของก่อนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้น่าจะพอแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพวกรูปพวกอะไรมาติดโชว์เฉยๆผมว่าแจกของอะไรมั่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันนะผมเอาเป็นไก่โอเคเอาสัก2อย่างก่อนนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม อ่ะ แค่ตรงนี้ ขวางทางจริงๆ ก็ อย่างแรกนะ PL ดูก่อนเลยว่ามีไหมนี่นะครับ supply site นะเห็นไหมครับนี่ตรงนี้อันที่2เลยอย่างแรกกดคลิกขวาไปนะผมคลิกป้ายที่ขวาไปปุ๊บแล้วพิมพ์สี่เหลี่ยม1อันนะผมแล้วก็พิมพ์ว่า supply นะครับ supply แปะอย่างนี้นะผมอ่ะ ให้เราใส่หมายเลขไอเทมนะครับผมหมายเลขไอเทมของ ดาบนี่มันอะไรวะผมลืมว่ะลองพิมพ์มั่วๆไปก่อนอันนี้ผมไม่รู้นะจำไม่ได้ ปั๊บพอพิมพ์ไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมโอ้โห <laughs> เป็นเพชรซะงั้นไม่เอาเราจะเป็นเอาเป็นดาบนะครับเป็นดาบ267นะผมจำไว้นะฮะ267ก็พิมพ์แบบปกตินะฮะ เหมือนเดิมนะผม เบอร์อะนี่ฮะปกติ267ปั๊บมันก็จะเป็นดาบนะผมเป็นดาบบางคนถามว่าอ่ะเดี๋ยวผมทำอย่างนี้ให้ดูบางคนถามได้ว่ามันจะทำแบบให้เป็นเซตรวมยังไงคือแบบแจกเฉพาะของเหล็กเพราะของเพชรอะไรอย่างนี้ผมก็ เนี่ยบางคนเขาทำไม่ได้ก็บางคนเขาทำไม่เป็นนะผมเขาก็จะมาทำอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมบางคนผมเคยเห็นบางเซิร์ฟเขาก็ทำอย่างนี้นะครับแจกทีละชิ้นอย่างนี้คือ มันจะช้านะผมมันจะช้าแล้วมันคือแบบไม่สวยเท่าไหร่นะผมก็เดี๋ยวจะมาสอนแบบนี้กันนะครับ คือ1ป้ายเนี่ยมันสามารถใส่ได้3อย่างนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ดูนะผมสามอย่างก็คือ พิมพ์ปกติเหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ผิดอีกแล้ว supply ผมก็ใส่ได้3อย่างก็คือเลขก็นี่เป็นไอเทมนะครับผมอันนี้ก็เนี่ยพอใส่อันนี้เสร็จนะครับก็ enter ไป1ทีแล้วก็ใส่หมายเลขอะไรก็ได้แล้วแต่ครับผมแต่ผมจะเอาแบบ อย่างนี้นะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันพอเราใส่ไปเรียบร้อยครับกด <laughs> ดาบเหล็กดาบไม้พวกไม้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะได้3อย่างต่อป้ายผมแต่ว่าถ้าอยากให้มันเป็น kit ก็คือเป็นชุดๆนะผมเดี๋ยวผมทำเป็นชุดดาบ เหล็กให้ดูครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเอาไปสำหรับเซิร์ฟสร้างบ้านก็พิมพ์ไปว่า kit แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งแล้วก็ใส่จุดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรจุด2จุดนะผม แล้วก็พิมพ์ไปว่า iron plus พิมพ์งี้ป่าวะiron plus ผมแปะนี่นะครับเรากดคลิกขวาไป อ้าว อ๋อรู้แล้วผมมาแล้วผมพิมพ์มันต้องตัวเล็กป่าวะ มันน่าจะต้องตัวเล็กนะ เนี่ย แล้วก็ iron plus โอเค นี่ไงถูกแล้วต้องพิมพ์ตัว kit ตัวข้างหน้าตัว K เล็กนะผมอ่ะพอเราพิมพ์มาอย่างนี้ครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ชุดครับผมเป็นชุดเหล็กหมดเลยนะครับผมอ่ะ แล้วถ้าแบบอยากทำชุดเพชรชุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมมีบอกเลยกดไปที่ plugin นะแล้วก็ supply site หนุ่มแล้วก็กดไปที่ kit นะผมอ่ะ นี่ไอเทมของเขาทั้งหมด มันก็จะมีหลายอย่างนี่คือแจกอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกอันนี้คือแจกไม้ผมเป็นไม้นี่คือแจกอะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นพวก อ๋อเป็นสีผมรู้แล้วเป็นสีอันนี้คือแจก iron tool ก็พวกอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์แล้วอันนี้คือ iron plus ก็ที่ผมใส่ไปก็คือพวกชุดอุปกรณ์พวกดาบอะไรอย่างนี้ผมเนี่ย iron plus นะฮะ นี่ถ้าอยากให้เป็นเพชรนะครับผม ก็เป็น diamond plus นะฮะก็ เดี๋ยวเราต้องมาทำให้ดูนะครับผมอ่ะ เราจะลองเป็นสมมุติแบบแบบเซิร์ฟนี้แบบสายเถื่อนนะผมมาแจกดาบเพชรกันหน่อยนะครับ แบบจะแจกดาบเพชรแต่ว่าเราจะแจกแบบเป็นชุดเลยนะไม่แจกทีเดียวนะผมจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่นะฮะ ก็พิมพ์ไปว่า kit นะผมเหมือนเดิมแล้วก็ลูกน้ำ2จุด ไม่ใช่ลูกน้ำเขาเรียกอะไรไม่รู้นะฮะก็พิมพ์ว่า diamond นะครับผม diamond แล้วก็ plus ถูกป่าวผมไม่ค่อยได้พิมพ์ diamond เท่าไหร่โอเคพอพิมพ์เสร็จแล้วกด done ไปนะผมแล้วลองกดคลิกขวาดูนี่ของเหล็กหมดเลยนะก็จับจองหยิบกันได้นะครับผม นี่ครับสับทรงสับใส่ได้หมด <laughs> โอเคก็ เล่นไปแล้วเล่นเยอะนะครับผมเป็นดาบนะครับเป็นดาบเพชร แล้วก็จะมีพวกดาบไม้นะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ยคลิกนี่จะเป็นพวกเบคอนพวกอาหารอะไรประมาณนี้ผมก็ เป็นเซตนะครับผมมีมากมายนะเซตไม้เซต diamond เซตโกก็คือชุดไอ้นาชุดอะไรวะเขาเรียกว่าชุดทองแล้วก็อันนี้ครับเป็นชุดหนังหรือชุดโซ่อะเอ้ยหนัง เฮ้ยไม่ใช่หนังดิชุดโซ่ desert อันนี้เป็นพวกทรายพวกอะไรนะผมเป็นทราย แล้วก็นี่อันนี้แนว wood อันนี้เป็นของต้นไม้นะครับผม นี่เอ้ยมันไม่ใช่ต้นไม้มันเป็นสีแกะนะสีแกะสีขนแกะ นี่ supply แล้วก็ kit 2ตัวเหมือนเดิมแล้วก็พิมพ์ด้วย OOL มันก็จะเป็นแจกขนแกะนะผมนี่นะครับตามนี้ช่วงว่างนี้ไม่ต้องสนใจอะไรนะผม บางเซิร์ฟเขาอยากทำแค่อย่างเดียวได้ไหมครับทำอย่างเดียวแบบ แบบจะแจกแค่สมมติจะแจกแค่น่องไก่อันเดียวนะครับ ก็ติดรูปไปโชว์ skill ไปหน่อยนะครับผม แล้วก็ให้เราไปหา ไอเทมน่องไก่นะผมก็คือ366นะครับ366ก็พิมพ์ไปว่า supply นะครับผม supply 366แค่นี้นะครับกด done แล้วก็กดดูนี่น่องไก่64เลยนะผม โอเคถ้ามีเสียงแล้วก็ต้องขออภัย <laughs> เสียงรถไมค์ก็ โอเคถ้าสมมุติแบบอยากให้น่องไก่ผสมกับน่องไก่ดิบนะผมจะเอาไปทำไมวะกูอยากรู้จริงๆอ่ะน่องไก่ดิบ365กับ366นะฮะ ก็อันนี้น่าจะทำได้กันนะผม365อ่ะ366จะเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้แล้วแต่นะผมแปะกด done ไป นี่น่องไก่ไม่สุกกับน่องไก่สุกนะครับผมก็ตามนี้แหละครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะผมว่านะ คือไอเลขไอเทมเนี่ยผมจำได้ว่ามันต้องกดอะไรสักอย่างนะผมแล้วมันจะขึ้นเลขมาข้างหลังชื่อเลยนะผมแต่ว่าอันนี้ผมโหลดไอเทมเอ้ย too many item มาผมก็จะบอกไอเทมได้หมดก็บางคนโหลดมาแล้วมันไม่ติดนะกดตัว O นะผมเพื่อเปิดเนี่ยผมกดตัว O ก็ปิด O เปิดนะฮะโอเคก็ ใช้ได้ผมว่าไอ้พวกนี้เราสามารถมาเซตเองได้นะแต่ว่ามันอาจจะยากหน่อยคือเราต้องใส่ชื่อของไอเทมไปผมก็เซตได้อันนี้เซตได้เลย โอเคก็ตามนี้ผมก็ นี่นะฮะกดได้ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคก็สำหรับปลั๊กอิน Supply Site ผมก็ ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะผมบ๊ายบายเจอ part หน้าจุ๊บจุ๊บโอเค